พอดีเมื่อวานผมไปบ้านหม้อมาแล้วก็เลยไปได้สายอากาศมาต้นหนึ่งก็ ขณะที่ขับรถกลับมาก็เลยมีความสงสัยว่า เอ่อเพื่อนๆที่ซื้อสายอากาศกันมาเนี่ยเคยสงสัยไหมครับว่าที่มันเขียนว่า เอส ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หนึ่งต่อนู่นต่อนี่เนี่ยหรือหรือกำลังวัตต์เท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันได้จริงไหมนะครับ ผมก็เกิดความสงสัยแล้วก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา พอดีเมื่อวานผมไปได้สายอากาศของ AutoOne มา ที่บ้านหม้อมีขายค่อนข้างเยอะนะครับ AutoOne เขาค่อนข้างดังในในบ้านหม้อเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเขานะครับ พอดีไปเดินผ่านแล้วก็เจอถูกตาถูกใจก็เลยหยิบมาต้นหนึ่งเป็น ซี บี ซี บี สี่ บี คือความตั้งใจเมื่อวานนะอยากจะได้ตัวที่มันเป็น ซี บี แปด ซี บี แปด มันก็น่าจะเหมือนกับ วี อาร์ แปด นะครับ ก็คือมีคอยสปริงตรงเนี้ย แต่ว่าเมื่อวานไปเดินหาแล้วไม่มี แล้วก็คนขายเขาแนะนำมาว่าตัว ซี บี สี่ บี เนี่ยค่อนข้างจะโอเค รองรับความถี่ย่านหนึ่งเอ่อย่าน สองสี่ห้า แล้วก็ gain สี่จุดหนึ่ง ดี บี เขากำลังส่งได้ ร้อย วัตต์ ห้าสิบโอห์ม เอส ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ผมถือว่ามันโอเคนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ เอออย่างที่ผมบอกอะเวลาเราซื้อสายอากาศมาเนี่ย ก็ถ้าเราไม่มี เอส ดับเบิลยู อาร์ เราก็เก็บความสงสัยไว้ตลอดว่า เอส ดับเบิลยู อาร์ มันลงไหม หรือว่ามันเป็นอย่างที่เขาโฆษณาไหม คอยเงิน แล้วก็ เอส ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า จริงไหม ผมก็เลยจะทำคลิปนี้มาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เอส ดับเบิลยู อาร์ ลงจริงไหมนะครับ สิ่งที่ผมประหลาดใจแปลกใจอยู่อย่างคือผมอาจจะไม่ได้ซื้อสายอากาศมานานนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าสายอากาศสมัยนี้จะต้องมีตากสทช ระบุว่าอุปกรณ์ประเภทนี้ไม่ต้องขอใบอนุญาตวิทยุคมนาคมด้วย เออผมก็เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ แปลกใจอยู่ แล้วก็อันนี้ สมัยสมัยก่อนนะครับของ AutoOne ที่ผมเคยซื้อใช้อะมันก็จะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับ เป็นสีเงินเงินแปะ ว่ารับประกันเท่านั้นเท่านี้ แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เป็นใบรับประกันมาให้ด้วยนะครับ เออถือว่าดีเลย ใช้ได้เยี่ยมเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เอ ดับเบิลยู อาร์ จะลงเท่าไหร่นะครับ เสาต้นนี้ เอ้ยสายอากาศต้นนี้ ถ้าผมเรียกเสาก็ให้ให้ให้เข้าใจว่าเป็นสายอากาศนะครับ เพราะว่าบางที คนไทยอะครับ ก็ติดคำว่าเสาอากาศกันมานานแล้ว ก็ติดกันก็ใช้กันเรื่อยๆไป ไม่ได้ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าไปเจอ บี อาร์ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะเขาก็จะทักท้วงมานิดหนึ่งว่ามัน เราเรียกไม่ถูกต้อง มันต้องเรียกว่าสายอากาศ เพราะถ้าเสาอากาศคือเป็นท่อเป็นแป๊บเป็น tower อะไรประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ มาวัด เอ ดับเบิลยู อาร์ กันดีกว่า เดิมเป็นสายอากาศตัวนี้นะครับ เป็นของทรง ของอะไรก็ไม่รู้ แต่มันทรงคูลอตนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาต้นนี้ออก แล้วก็ เปลี่ยนเป็นต้นนี้แทน โอเคแล้วผมก็จะเอาสายอากาศต้นใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี้ ขันแค่พอตึงๆมือนะครับไม่ต้องขันไปเยอะจนจนเกลียวมันพังนะครับ ประมาณนี้ โอเคเรามาวัดกันว่า เอส ดับเบิลยู อาร์ มันขึ้นสักเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับแอนเทนาตัวนี้เดี๋ยวผมปลดออก ผมทำกลางแดดนะครับมันอาจจะแสงจ้าไปนิดนึงเดี๋ยวผม เปิดไม่ได้ก็ก็ดี แสงน้อยดีไอ้แสงเยอะดีสว่างดีครับ โอเค ก็เอาสาย สายนำสัญญาณนะครับมาเข้าตัว เอส ดับเบิลยู อาร์ ขออภัยนะครับวันนี้ทำกลางแจ้งก็จะมีเสียงรถเสียงแตรเสียงอะไรบ้างนิดหน่อย นี่นะครับใส่เข้าไป ขันให้แน่นนะครับพอตึงมือ โอเคเสร็จแล้วกด power เปิดมันขึ้นมา ครับเดี๋ยวผมเริ่มจากช่องหนึ่งก่อน นี่นะครับ ผมขอเริ่มจากช่องหนึ่งก่อนนะครับช่องหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมกดนะ หนึ่งต่อหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งแปด ก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งต่อหนึ่งจุดหนึ่งแปดกำลังส่งก็ได้สี่สิบเก้าวัตต์ประมาณสักสี่ สิบเก้าวัตต์นิดๆนะครับในช่องหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปช่อง มันร้อยหกสิบช่องเดี๋ยวผมขอไปช่องสี่สิบแล้วกัน อันนี้ช่องสี่สิบนะครับ โอเคช่องสี่สิบก็ได้เท่านี้นะครับหนึ่งต่อหนึ่งจุดสอง สี่สิบหกจุดแปดวัตต์ แล้วก็ผมไปช่องแปดสิบ จับแน่นๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับช่องแปดสิบ หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งจุดสองนะครับกำลังส่งก็จะได้สี่สิบสี่วัตต์ประมาณสักสี่สิบสี่วัตต์ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปช่องตอนนี้ช่องแปดสิบ แปดสิบเดี๋ยวผมจะ ร้อยหกสิบช่องร้อยหกสิบช่องนะผมไปร้อยหกสิบเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผม อยู่ที่ช่องหนึ่งร้อยหกสิบนะ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้ หนึ่งจุดสอง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็กำลังส่งลดลงเหลือ สี่สิบ สี่สิบสาม วัตต์ โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ หนึ่ง หนึ่งจุดกว่าๆพอได้ได้อยู่ เข้ามาช่องหนึ่ง ดีที่ช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องท้ายๆ นี่ช่องหนึ่งเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมโหลดไปช่องหนึ่งร้อยหกสิบ เห็นไหมครับ ช่องหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบก็ ก็ หนึ่งจุดสอง ก็ถือว่ายัง ยัง ยังดีนะครับ ไม่ถือว่าเลวร้ายใช้ได้อยู่ มันคงไม่ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เป๊ะทุกตลอดทั้งย่านนะครับ ใช้ได้ แสงจ้านิดนึงนะครับ อาจจะมอง มองยากนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าพอจะมองเห็นไหม น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ ก็ power นะครับ power ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ อยู่ใน เกณฑ์ที่ เนี่ยนะครับ สี่ สี่สิบ วัตต์ เป็น เป็นยืนพื้นนะครับ สี่ ต้นๆก็จะ power สูงหน่อย แล้วก็ปลายๆก็กำลังก็จะ drop ลงมานะครับ ก็พอ พอใช้งานได้นะครับ พอถือว่าใช้งานได้ เนี่ยนะครับ แสงมันจ้านิดนึง ก็ ทำงานกลางแดดทำไงได้ ธรรมดาครับ ก็นี่ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งสัญญาณรบกวนนิดนึง ช่อง ช่องร้อยหกสิบก็ คือผมใช้ Alinco ดี อาร์ สองสี่แปด นะครับ ช่องร้อยหกสิบ มันก็จะ เงียบๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ ยังไม่มีใครตามเข้ามาใช้ ก็นี่แหละครับ เอ ดับเบิลยู อาร์ Showcom ถือว่าใช้ได้ครับ สายอากาศตัวนี้ถือว่าโอเค ให้ผ่านครับ